ตั้งนะโมสามจบ กราบด้วยเคารพ องค์หลวงพ่อแก่นจันทร์ณวัดพระแสงสุราษฎร์บ้านฉันศรัทธาตั้งมั่น ในพระศาสดา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นมงคลชีวิตร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 เพื่อนำปัจจัยสมทบทุนสร้างวิหารพ่อท่านแก่นจันทร์ที่ยังไม่แล้วเสร็จในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ณ วัดพระแสง ตำบลพระแสง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในช่วงโควิด -19 ระบาดเพื่อหลีกเลี่ยงการสุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด พุทธศาสนิกชนสามารถโอนปัจจัยร่วมทำบุญได้ที่บัญชีวัดพระแสงธนาคารกสิกรไทยหมายเลข 076-1-63395-3 ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี 64 ณ วัดพระแสงได้ที่บัญชีวัดพระแสงธนาคารกสิกรไทยหมายเลข 076-1-63395-3
เขาต่อเต่าสูงทำน้ำทะลุสวย
ขออนุโมทนาบุญแด่สาธุชนทุกท่านขอให้ท่านประสบโชคดีปราศจากโรคภัยสุขภาพพลานามัยแข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครอบครัวมีความสุขตลอดไปด้วยเถิดสาธุ
กราบขอพรพ่อท่านแก่นจันทร์ที่ ศักดิ์สิทธิ์ พ่อท่านผู้มีอิทธิฤทธิ์แห่งวัดพระแสงเป็นที่กล่าวขาน เรื่องลือไปทั่วร่มโพธิ์ทองแก่ชาวบ้านประวัติท่านมีมาช้านานแกะสลักจากไม้ จันทร์ ใคร